วันนี้บุกมาที่ AEY Auto Import เป็นเศรษฐีนีหมื่นล้าน รถของนางสวยที่สุดในประเทศไทย นางเป็นดาว TikTok ดังที่สุดใน TikTok นี่เจ๊เอ๋
สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณนายเอ๋ฉันมานั่งตั้งนานแล้วลูกน้องเธอทำไมยังไม่ได้เนี่ยคนอื่นจะมาแย่งคิวฉันได้ยังไงฉันมาก่อนเขา
โอ้ ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ได้เลยยังเนี่ยยังจะฟอบ้าไฟอะเร็วๆนาย ฉันมาก่อนพวกนี้เนี่ยเธอให้เขาก่อนได้ยังไงอะมาแย่งคิวฉันน่ะ
วันนี้ วันนี้ลูกค้าเยอะค่ะ
มันไส้รวยเหลือเกินเนี่ยเพชรทั้งนั้นเลยเนี่ยในใส่แหวนเพชรตั้งเยอะแยะ
เพชร เพชรปลอมค่ะ
โอ้ยเฉพาะรถในโชว์รูมเธอก็เป็นพันล้านเลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาซื้อรถเธอแต่ขอกินเย็นตาโฟก่อนถึงจะบอกว่าเธอขายซอสเย็นตาโฟด้วยเหรอง่ก
ใช
จะรวยไปถึงไหนเนี่ยขวดเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ทำทำไมรวยจะขายรถกำไรทีเป็นล้านล้านล้านมาขายห้าสิบเก้าบาทขายทำไม
เศรษฐกิจมันไม่ดี ราคาไอ้ไอ้ยอดขายรถมันตกแล้วเราต้องการที่ไม่ไม่เลิกจ้างพนักงาน
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องการลดเงินเดือนพนักงานแล้วพนักงานก็งานน้อยเรามีซอสอยู่แล้วเราซอสขายดีก็เลยคุยกันบอกว่า
อ่า
เอาไหมทุกคนเดี๋ยวมาทำเปิดร้านเนี่ยแล้วพี่ไม่ลดเงินเดือนทุกคนจะทำไหมทุกคนโอเค
อ่าแล้วก็ไปช่วยรีวิวเนาะ
ใช
เออ่เนี่ยอร่อยไม่อร่อยก็ต้องมากินเย็นตาโฟที่นี่ห้าสิบเก้าบาทแล้วก็อันนี้ก็อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่าเก้าสิบเก้าบาทค่ะซอสพะโล้
เก้าสิบเก้าบาทเป็นซอสพะโล้คุณเอาเนี่ยไปซื้อขาหมูมาตุ๋นไปเปิดเทลงไปไม่ต้องใส่อะไรเลยนี่อร่อยเลยแล้วก็อันนี้ก็คือซอสกะเพรา
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ขายดีที่สุด
ก็คือว่าสมมติเราอยู่บ้านนะซื้ออันนี้ไปนะแค่แบบว่าเอากระทะตั้งเทอันนี้ลงไปเอาเนื้อสัตว์ใส่ใส่ใบกะเพรากินได้เลยเออ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วเป็นสูตรโบราณด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้ด้วยถ้าเป็นแบบนี้จะถูกกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรค่ะร้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่ อ่าถ้าอันนี้เก้าสิบเก้าถ้าเป็นลิตรมันจะถูกกว่าเนี่ยเป็นแบบนี้คุณผู้ชมโอ้ยจะงกคือเอาทุกอย่างอ๋อเข้าใจแล้วตอนแรกฉันก็อุ้ยนางมีโชว์รูมรถที่ของนางทั้งสี่ไร่เฉพาะที่เนี่ยนางเปิดตรงนี้ห้าปีเมื่อก่อนอยู่อ่ารัชดาแต่ว่าอันนี้โชว์รูมโหใหญ่โต
ค่ะ รัชดา
มานั่งขายเย็นตาโฟแต่ไม่แน่นะเธอถ้ามันอร่อยใช่ไหมอันนี้เผลอๆได้ไปวางในห้างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราวางวางแมคโครโลตัสบิ๊กซีเลยเซเว่น
เริ่มมีติดต่อมาแล้วค่ะ
อ่าอันนี้ถ้ามันอร่อยอ่ะได้ยังเร็วๆโอ๊ยเย็นตาโฟอ่ะฉันจะรอกิน
ค่ะ อ่านี่นะคะบรรยากาศค่ะ
อ่าเอาดูบรรยากาศเลยนะคะ
นะคะ อ่าดูบรรยากาศนะคะ
อร่อยหรือเปล่าพี่ที่มากินกันอ่ะอร่อยไหม <laughs> สงสัยสงสัยถ้าจะอร่อยจริง
พี่ลิน นี่นี่นี่หนูเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมพอไหมคะสี่ถ้วย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวชิมน้ำแกงก่อน
อ๋อได้เลยค่ะได้หรือยังได้หรือยัง
เออ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเสียเวลาช้า
มาที่นี่ต้องลองกะเพราด้วยนะคะ
ๆก็ฉันสั่งไปแล้วกะเพราเนื้อเมื่อไหร่จะได้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวหนูไปจัดการให้เลยไหม
ไม่ต้องคุณนายอยู่นี่แหละให้พวกนี้ก็ทำไหนช้อนเชิญมาสิเธอ
โอเค ช้อนอยู่นี่ค่ะ
เออ ต้องมีไอตัวนั้นหน่อยนะไม่ได้มีไอตัวเขาเรียกอะไรเอทิวอ่ะ อ่ะมาหันหันอันนี้ไปทางโน้น
อ่า
หันหันนี่คุณ
นี่ค่ะ
หันไปทางโน้นอ่ะ
หัน
หาในเนี่ยไอเนี่ย
อ๋อหัน
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ก็จะได้ถ่ายและสวย นี่ค่ะคุณผู้ชมเย็นตาโฟซอสของพี่เอ๋เขาอันนั้นเอาไปไว้ข้างนอกเลยพี่
โอเค
เออเนี่ยจะดูซิว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม ตรงปกหรือเปล่า วิอร่อยพี่
รู้ไหมคะคุณแม่คะ
น้ำซอสมันอร่อยอ่ะ
จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะเย็นตาโฟอ่ะคือเอ๋ไม่ได้ตั้งใจจะทำขาย
เออ อืม
พอดีว่ามันมีช่วงหนึ่งที่นักข่าวอ่ะประมาณหกสิบสำนักอ่ะเขามาถ่ายถ่ายรถถ่ายรถเราก็เลยเอาทำซอสเย็นตาโฟแล้วก็ทำให้เขาชิมปรากฏว่าพวกนักข่าวเขาขอซื้อ
อ่า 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 อ๋อเหรอ
จริงๆแล้วเอ๋ทำกะเพรากับพะโล้เป็นหลักแล้วพอเขาขอซื้อปุ๊บก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยถ้างั้นก็ทำขายซะเลยเนี่ย
จ้ะ
เป็นไง
อร่อยพี่อร่อยไม่มีกลิ่นเต้าหู้ยี้ฉันเกลียดเต้าหู้ยี้
ค่ะ
แต่นี่อร่อยจริงเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นหม้อไฟเนี่ยมันต้องมีเอทิลแอลกอฮอล์และเส้นได้แล้วยังเธอบะหมี่ที่ฉันสั่งไว้อะ
ค่ะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ที่ ที่นี่ใช้ของดีหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอยากให้คุณแม่
โอ้ยมาแล้วกะเพราเอาข้าวมาเอาข้าวมาต้องมีข้าวนี่โหกะเพราเนื้อสับอ่ะ
อุ้ย
แค่ใส่ซอสอันนี้นะคุณผู้ชมอย่าดูจะน่ากินเลยนะพี่เอ๋
ค่ะ
ทำง่ายมากคุณผู้ชมแค่มีพริกขี้หนูเนี่ยพริกชี้ฟ้าเนี่ยแต่งให้มันสวยแล้วก็ใบกะเพรา
อัน
นะแล้วก็คุณผู้ชมใส่กระทะโคเลโคเลกินได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
<laughs> สะดวกมากสะดวกมากนี่นี่
เป็นสูตรพริกแห้งค่ะถ้าคนกินเผ็ดก็เติมพริกเพิ่มนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วของเรามันจะรสชาติกลางๆอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่าค่ะค่ะแต่เย็นตาโฟนี่พี่เอ๋อร่อยมากเลย
นะคะ ค่ะคนมา
อร่อยมากเลยแล้วก็เห็นชามนึงเท่าไหร่อ่ะก็กินชามๆเห็นน้องเขามากินกันเป็นชามอ่ะ
ค่ะ อ่าถ้าเป็นชามเย็นตาโฟเริ่มที่หกสิบบาท
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยอันนี้ใช้ลูกชิ้นเยาวราชอย่างดีเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็อยากให้คุณแม่ลองชิมข้าวก่อน ข้าวอ่ะคือเมื่อกี้มีลูกค้ามาขอซื้อข้าวด้วยเขาถามว่าเอ๊ะ
ข้าวจะปลูกเองอีกด้วยเหรอเอ๋
ไม่ใช่ เอ๊ะสั่งมาจากเอ๊ะสั่งมาจากต่างจังหวัดคือในกรุงเทพหากินไม่ได้แต่ตัวข้าวเนี่ยเฉพาะตัวข้าวนี่คืออร่อยมาก
อ่า หมู
เป็นไงคุณแม่
ข้าวหอมมะลิ
ใช่แต่ว่ามันมันมีความนุ่มมากกว่าข้าวหอมมะลิในกรุงเทพอ่ะ
อืม
ฮะ
หอมมาก
ฮะอร่อยไหมคะ
มันไม่เผ็ด
ค่ะ
สำหรับคนไม่กินเผ็ดแต่คุณแม่กินเผ็ดตั้งสามพริกเป็นกิโลเมื่อกี้ลืมเด็กบอกใส่พริกเยอะ
อ่าฮะ นี่ไงเอาพริก
แต่มันหอมไม่เอาพริกอย่างนี้มันไม่เข้า
ค่ะ ค่ะ
มันหอมค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นสูตรสมุนไพรอะค่ะคุณแม่กัดแล้วคุณแม่จะรู้สึกว่าได้กลิ่นสมุนไพรไหมคะ
มันหอมอร่อย
หอมอร่อยนะมันคือกะเพราแท้ๆเลย
ใช่ อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่คุณแม่หนูอยากให้คุณแม่ลองทานแบบนี้
อืม
ทานทานข้าวอะแล้วแบบว่าถ้ามันจะได้อรรถรสอะ
นี่พี่เอกข้าวอร่อยมากอ่ะ
คือหนูว่าทานข้าวอร่อยอร่อยทุกอย่างค่ะของใช้ของดีหมด
อ่า อืม
เนี่ยคุณแม่ลองทานแบบนี้นะ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่งน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
มีน้ำซุปแถมฟรีด้วย เวลาคุณแม่ลองดูนะ
น้ำซุปมาเลยมาเติม
ถ้าเราอยากได้อรรถรสของอาหารนะหนูจะหนูจะชอบแบบนี้
จ้า อ่า อืม
แล้วก็เคี้ยวก่อน
อ่า
เคี้ยวประมาณสักสามสี่ที พอเนื้อสัตว์มันแตกมันออกมาผสมกับน้ำซอส
อ่า
ดูดค่ะ อื
ใช่ก็เมื่อกี้ฉันกินอันนี้ก่อนใส่ข้าวไงมันอร่อยมาก
ม ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากแล้วมันทำให้เนื้อสัตว์นี่มันหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยกินกะเพราที่ไหนอร่อยเท่านี้นะพี่เอ๋
ของหนูขายดีมาก
อร่อยมากเลยคุณผู้ชมมาซื้อได้เลยนะสั่งออนไลน์ได้นี่
ได้ค่ะ
พี่เอ๋บอกเลยสั่งยังไง
อ่า
เก้าสิบเก้าบาท
ค่ะก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะเบอร์โทร เอ่อหรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะ แอท เอ Kitchen นะคะส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวเอดูให้
at เอ Kitchen เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า at เอ Kitchen นะคะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรนะน้ำซอสอ่ะ
น้ำซุปเทเลยลูกน้ำซุปเทเลย บะหมี่วางนี่เลยตะกล้องให้ได้หายได้อ่าโอ้ย
คุณแม่ลองเส้นบะหมี่บะหมี่หนูนุ่มมาก
เออเดี๋ยวเติมพริกกันค่ะ ทำไม ดัดจริต
คุณแม่
คุณคุณนายเอ๋ดัดจริต
หนูกินไม่ได้อะแบบเนี้ย
ก็เรื่องของเธอค่ะฉันชอบกินเผ็ดค่ะ
โอ้
ฉันชอบกินเผ็ดค่ะ
ย โอ
ใส่ล้งไปเลยค่ะ
ย ดูแต่ละคนมองดิคุณแม่
มองทำไมคะไม่เคยเห็นเลยคะ
ดูแต่ละคนมองดิคะ
กินเผ็ดแล้วมันทำให้เซ็กจัด
ชอบ
อ่ามาช่วยเผาผลาญมาช่วยละลายไขมันค่ะพี่เอ๋
ชอบ ชอบดีว่าหนูไม่มีสามีแล้วหนูก็เลยอ่าหนูก็เลยกินไม่เผ็ด
เอาเหรอ เธอเป็นทอมหรือเปล่าเพราะว่าเธอชอบแต่งตัวเหมือนทอม
ไม่ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ทอมค่ะหนูเป็นผู้หญิงนี่แหละเพียงแต่ว่าหนูหนูไม่ไม่มีไม่มีแฟน
เหรอ ที่ไม่มีแฟนขึ้นคานนะขอพูดว่าขึ้นคานนะคุณเอ๋เธอก็รวยอย่างนี้ทำไมจะขึ้นคานเพราะว่าเธอไม่เอาผู้ชายหรือว่าผู้ชายไม่เอาเธอ
ค่ะ อ๋อ หนูว่าหนูไม่เอาเขามากกว่านะคะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ก็มันมันเข็ดแล้วอะค่ะมันเราเคยแบบเจ็บเจ็บแล้วจำไงแล้วก็เลยไม่เอาเลยแล้วก็
อาเจ็บแล้วจำอ่า
คือใช้ชีวิตโสดอะมันมันสะดวกมันสบายคุณแม่
ปีนี้อายุเท่าไหร่พี่เอ๋
ก็ห้าสิบแล้วค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
คุณแม่กินได้จริงๆเหรอ
<laughs> กินไม่ได้ก็ ก็กิน
หนูเคยเห็นแต่ที่คุณแม่คุณแม่เติมพริกแล้วคุณแม่ไม่กินอ่ะ สรุปคุณแม่กินได้จริงๆเหรอ
พี่เอ๋ ฉันสั่งเยอะขนาดเนี้ยเป็นพี่เอ๋พี่พี่เอ๋แดกหมดเหรอคะ
เด็กไม่หมดนะ
อ่าแดกไม่หมดอย่ามาตอแหลเขาก็เอามาทำคอนเทนต์
อ๋อเหรอ
ให้มันดูน่ากินคนดูจะได้สนุก
โอ้โห
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยพี่เอ๋คะอันเนี้ยจานเนี้ยเขาแดกกันอย่างน้อยๆก็สี่คนน่ะ
เอาถ้วยไหม เอาถ้วยไหม
ไม่ไม่ต้องค่ะแหมอย่าดัดจริตค่ะเราก็กินอย่างนี้ละค่ะ
อุ้ย
ดัดจริตมากผู้ชายเขาก็ไม่ชอบ
ค่ะ
เพราะว่าเธอเรื่องมากหัวหัวหมอ
อ๋อ
<laughs> เรื่องมากผู้ชายก็ชอบผู้หญิงโง่โง่
ก็ใคร ก็ใครก็จะไปสวยเหมือนแม่ลีน่าล่ะคะผู้ชายเยอะแยะ
แน่นอนจ้ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่
ไม่ปฏิเสธนะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบค่ะ
อืม
เป็นไง
อืมสุดยอด
หนูบอกแล้วว่าของหนูว่าของดีหมด
อืม
อ่าฮะ
กระทำเจียวยังอร่อยเลยอ่ะพี่
ใช่ค่ะแล้วเส้นนุ่มมาก
เนอะเด็กมันลวกเก่งนะ
ค่ะ
อุ้ย
ลูกชิ้นลูกชิ้นเลิศไหม
อร่อย นึก
ค่ะ
ไม่เหม็นคาวเลยพี่เอ๋
ใช่ค่ะก็คือใช้ของดีทุกอย่างนะคะของที่ร้านเรา
นี่เลย ซอสเย็นตาโฟ
ค่ะ
at Kitchen at Kitchen
ค่ะอ๋อเบอร์โทรค่ะเดี๋ยวไปดูเบอร์โทรก่อน
ไลน์มาสั่งเลย at Kitchen
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเบอร์โทรกันแป๊บนึง
เนี่ยสั่งเลยคุณผู้ชมเนี่ย อืมศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งห้าสามเก้า สามหก เนี่ย
เบอร์โทรร้านนะ
มีมีตรงนี้มี at Kitchen at Kitchen ไลน์ at Kitchen เนี่ยสั่งได้เลยไลน์ at Kitchen น้ำซอสถ้าอร่อยจริงๆแล้วก็ไอ้ซอสเนี่ยอร่อยเนี่ยซอสเนี่ย
ค่ะเบอร์โทรนะคะ
แล้วแล้วขาหมูอร่อยจริงหรือเปล่าคากิมีจริงหรือเปล่าคากิมาจานเซ
เอาคากิมา
มาเร็วๆเก็บที่กินให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวจะได้คนก็จะได้เชื่อไงว่า น้ำพะโล้ของพี่อร่อยจริงแต่ว่าฉันกินมันเนี่ยผ่านสองรายการแล้วนะพี่
ค่ะ เบอร์โทรนะคะศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งห้า สามเก้าสามหกค่ะ
อื
ค่ะ
มอร่อยพี่
ค่ะ
สุดยอด
เส้นเส้นคือเส้นนุ่มมาก
อืม อืม
ค่ะ แล้วมีกุ้งมีกุ้งกรอบด้วยนะเอากุ้งกรอบไปไหนแล้ว
มีมีใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อ๋อ
เขาไม่ใส่คนเขาไม่เชื่อไงว่ามันจะอร่อยจริงมีกุ้งกรอบด้วยมีเกี๊ยวกรอบด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
เนี่ยอร่อย
หนูนั่งตรงนี้หนูยังได้กลิ่นพริกขึ้นมาเต็มเลยอ่ะคุณแม่
พี่ลูกชิ้นอร่อยมาก แล้วพอพี่ไม่กินพริกพี่ถึงไม่มีผัวไง
<laughs> ผมไม่แซ่บเลย
ใช่ พี่ต้องกินพริกจะได้แซ่บเป็นฉันจะได้มีผัวเยอะๆ
อ๋อ ไม่เอาอะค่ะไม่กินดีกว่าค่ะ
แล้วนี่ห้าสิบแล้วไม่มีผัวแล้วไม่กลัวรูตันเหรอ
ปล่อยมันตันนะคะ อย่างมากไปไปไปหาหมอฟันแคะ
อืม อีโง่ รูตันมันก็ให้ผู้ชายทำให้หายตัน หมอฟันช่วยไม่ได้หรอกอีโง่ อุ้ยอร่อยอะพี่เอ๋
ค่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรถเนาะ
นะคุณผู้ชมจะเป็นลิตรก็มีนะ
ค่ะ
คากิยังไม่ได้เลยเร็วๆคากิ
คากิช้าจัง
เป็นลิตรก็มีนะร้อยเก้าเก้าอันนี้นะเป็นผัดกะเพราผัดกะเพราหมูผัดกะเพราหมูกรอบผัดกะเพราเนื้อ
ค่ะ ได้ห้าสิบห้าชาม ค่ะ
แล้วมากินที่นี่ก็ได้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่เอ๋
เปิดสิบโมงนะคะถึงสี่โมงครึ่งค่ะตอนเย็นแล้วก็หยุดวันอาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์ค่ะทุกคนนะคะก็ที่นี่สามารถสั่งแก๊ปสั่งไลน์แมนได้ด้วยนะคะอาหาร
อืม อืมอืม สั่งทางแอปได้คุณผู้ชมเนี่ยมีราคาอยู่ตรงนี้นะเขาขายถูกมากเนี่ยไข่ดาวฟองละสิบบาท
ค่ะ
ไม่ได้เอาเปรียบเลยไข่เจียวสิบห้าข้าวสวยสิบบาทแล้วผัดกะเพราหมูสับห้าเก้าผัดกะเพราไก่สับห้าเก้ากะเพราเนื้อสับหกเก้ากะเพราหมูกรอบหกเก้าข้าวขาหมูห้าเก้าขายถูกมากข้าวคากิเจ็ดสิบนะแล้วก็เย็นตาโฟหกสิบ
คุณแม่มองเห็นด้วย
เห็นสิโอ้โหฉันทำเลสิกเธอ
อ๋อ
อะไรที่ทันสมัยที่อยู่ในตัวฉันหมดนมก็เป็นพลาสติก
อ๋อ
พี่เอ๋กับพลาสติก
ไม่พลาดค่ะของแท้ค่ะ
พ่อแม่ให้มาเหรอ
ให้มาค่ะ
หูใหญ่กว่าฉันอีกเนี่ย
ให้มาทั้งตัวเลยค่ะ
เออแล้วทำไมสวยอย่างนี้หุ่นก็ดีแบบแต่งตัวก็แบบหูแบบอย่างกับนางแบบบนแคทวอล์กอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
ถามจริงๆมีผู้ชายมาจีบไหม
มีค่ะแต่ว่า
แต่พี่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอา
กลัวว่าอะไรเพราะว่าเขาจนกว่าเราหรือว่ากลัวเขาจะมาหลอก
ไม่ค่ะคืออ่าเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลามากกว่าแล้วก็เราก็ห่วงชีวิตส่วนตัวเราเยอะ
อืม คือพี่เอ๋เนี่ยขับรถไปส่งลูกค้าเองที่ต่างจังหวัดนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
แล้วนางไปจัดงานโอ้โหน่ากินนะนี่คากิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิโอ้โห
ใช้ซอสพะโล้ขวดเดียวเอง
ซอสอันนี้เลยนี่นี่นี่อันนี้ห้าสิบเก้า
อันนี้ ใช่ค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทเนี่ย
ก็ไม่ใช่ค่ะถ้าซอสพะโล้นี่เก้าสิบเก้า
อ่าเก้าสิบเก้าก็เอาน้ำใส่ไปซื้อขาหมูมาแล้วก็ลงไปต้มแล้วก็ใส่ซอสเนี่ยแค่เนี้ยแล้วคุณก็ซื้อคะน้ามาซื้อผักชีมาใส่กินได้ละไม่ต้องไปหาสมุนไพรอะไรให้วุ่นวาย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใส่เลยค่ะ
เออจะได้ดูซิว่าเอาช้อนมาช้อนเอาช้อนใหม่มา
ช้อนใหม่
อ่านี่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 ตรงนี้มีไม่ต้อง
อันเนี้ยหนึ่งขวดต้มขาหมูได้หนึ่งขาแล้วก็ใส่ไข่เพิ่มได้ประมาณห้าฟอง
เออ พี่เออร่อยอ่ะ
ค่ะยังไม่ทานเลยค่ะทานก่อนค่ะ
อุ้ยมี มีมีมีอันนี้ด้วยเนี่ยมีอันเนี้ย เนี่ยไหนเอาน้ำส้มตักมาใส่ดิ
น้ำส้ม
นี่ไงอยู่ตรงนี้พี่เอ๋เนี่ยฉันจะตักใส่ขาหมูไง
อันนั้นพริกน้ำพริกน้ำปลาค่ะ
ฮะ
อันนี้พริกน้ำปลาเอกทำเอง
อ๋อพริกน้ำปลาอ๋อพริกน้ำปลา
เอกอยากให้คุณแม่ลองชิมเนี่ยอันนี้เอกทำเองนะพริกน้ำปลา
เหรออ๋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 อเดี๋ยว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 เอาเอาตรงนี้ก่อน
อันน้ำส้ม
ขาหมูมันต้องกินกับแบบนี้คุณผู้ชม่โอ้ใช้ได้นี่เธอ
ใช ค่ะ
ข้นเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าวิญญาณพริกแล้วใส่แต่น้ำส้มนะอันนี้ของเขาข้นจริงๆเลยพี่เอนี่แบบมืออาชีพเลยไปเอาสูตรมาจากไหนอะพี่
ก็ทำกับข้าวเองเป็นตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ก็เออมันเป็นความชอบด้วยชอบทำอาหารแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วพอคนกินแล้วบอกว่าอร่อยมันดีใจอะ
อืม เอาพริกน้ำปลามาใส่ดูว่าเป็นยังไง
อ่ะอยากให้อันนึงมาดูพริกน้ำปลาไหมคะ พริกน้ำปลานี่เอ๋ทำเองเลย
อืมอืม
คุณแม่ลองดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดู
มาที่นี่ก็ลูกค้าก็จะติดใจแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะไม่ค่อยเติมพริกน้ำปลาจะเติมเฉพาะตรงไข่ดาวเพราะว่าอาหารรสรสชาติเราจัดจ้านอยู่แล้ว
อืมอืม
เป็นไงพะโล้หอมไหมคะ
หอมหอมหอมพี่หอมแต่พริกพริกน้ำส้มนี่ต้องเปรี้ยวกว่านี้หน่อยมันไม่เปรี้ยวมันออกหวานพี่
พะโล้ อ๋อ ค่ะ
อย่าโกรธนะพูดตรงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าอุ้ยทำไม
แล้ว
พูดตรงๆกินไปตามที่เรากินน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ เฮ้ย
ไง
อร่อย
อร่อยไหม
ขาหมูพี่แบบมันเปื่อยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้
มันหอมพี่
อันนี้ขาหมูคือเคี่ยวเคี่ยวข้ามวันเลย ค่ะ
มันหอมเพราะอันนี้
ใช่ค่ะเป็นสูตรใส่
พะโล้
สูตรใส่ไมโลนะพะโล้เอ๋เนี่ยเป็นสูตรใส่ไมโล
เหรอ อืม
อ่ะฮะแล้วก็รสชาติเข้มข้นคือใครทำกับข้าวไม่ไม่เป็นเติมเครื่องเทศเท่าไหร่ก็รสชาติไม่ถึงเติมซอสเท่าไหร่ก็รสชาติไม่ถึงใช้ซอสครัวคุณเอ๋นะคะขวดเดียวเอาอยู่
เอาเลยคุณผู้ชมสบายมากเลยเนี่ยไปทำทำกินเองแบบง่ายๆไม่ต้องไปเตรียม
ใช่ค่ะ
สมุนไพรเยอะแยะ
ใช่
ขวดเดียวเอาอยู่เลย
จริงๆพะโล้เป็นอะไรที่ทำยากนะ
ใช่
หลายๆคนเชื่อว่าทำแล้วบางทีก็รสเพี้ยนทำบางทีก็ไม่อร่อยนะ
พี่มันอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ขาหมูพี่อร่อยน้ำมันเชงๆด้วยนะน้ำไม่มันเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฟินเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เติมหัวน้ำส้มหน่อยจะสุดยอด
ได้ค่ะ อันนี้อาจจะข้นไปหน่อย เดี๋ยวเติมหัวน้ำส้ม
มันไม่เปรี้ยวไม่ให้มันไม่เปรี้ยวมันออกหวานไม่ได้ใส่น้ำตาล
อืม ค่ะ
อืม ใส่น้ำส้มแล้วก็ใส่ไอ้กระเทียมลงไปอีกเพิ่มอีกหน่อย กูรูกูรู
กูรู
อืมกินมาทั่วโลกแล้ว มันออกหวานมันไม่เปรี้ยวพี่พี่เอ๋
ใส่น้ำส้มเพิ่ม
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
มาให้ได้ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคนจะได้มากินพี่เอ๋
เปิดสิบโมงนะคะถึงสิบโมงอ่าถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
อ่า
แล้วก็หยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ
มีรถไฟฟ้ามาด้วยมากินได้เลย
ใช่
สายไหน
สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญค่ะ
อืม
สายสีชมพูนะคะ ลงมาปุ๊บก็เจอเลย
เจอเลยเนี่ยอยู่หน้าถนนใหญ่แล้วมีที่จอดรถเป็นร้อยคันเลยนะ
ค่ะ
ที่ของคุณเอ๋แล้วก็มาดูรถเดี๋ยวกินเสร็จแล้วนี่เราไปดูรถกันค่ะ